การเดินทางในทริปนี้ทีมงาน Eco Caravan ขอต้อนรับครอบครัวนิสสันด้วยกลิ่นอายสไตล์ล้านนา และสัมผัสมนต์เสน่ห์ของเมืองเหนือกันอย่างจุใจ ในทริปเมืองวัดงามนามสุโขทัยครับ และที่นี่ครับ โชว์รูมนิสสันฮิปโปรลำปาง ก็พร้อมต้อนรับชาวคาราวานกันตั้งแต่เช้าตรู่ตามนัดพิเศษของครอบครัวคาราวานนิสสันมาร์ชและนิสสันอเมร่าที่พาหัวใจสีเขียวไปขับรถเที่ยวกันในโครงการนิสสันอีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ปีที่ 2 ครับ
Look at all the beautiful people dancing. It's time for
และสำหรับโครงการนี้นะครับ นอกจากครอบครัวนิสสันจะได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆในการเที่ยวสนุกๆแบบอีโคคาราวานกันแล้ว ยังได้ทดสอบสมรรถนะในการขับขี่ทางไกลและการประหยัดน้ำมันอีกด้วยครับ
While I'm talking to him, he's watching girls walk by. Come on, can anyone here be satisfied? How can anyone people?
และที่นี่คือโรงเรียนเถินท่าผาครับ กิจกรรมแรกของพวกเราในทริปนี้คือการปลูกผักไร้พิษชีวิตปลอดสาร ไว้เป็นอาหารกลางวันให้น้องๆครับ และอีกกิจกรรมที่ขาดไม่ได้ไม่ว่าจะทริปไหนๆขึ้นเหนือล่องใต้เราก็พร้อมใจกันส่งเสริมการศึกษาทั่วทุกภาคในประเทศไทยครับกับกิจกรรมนิสสันปั่นความรู้อยู่คู่ธรรมชาติที่โรงเรียนเถินท่าผาแห่งนี้โดยรายได้จากกิจกรรมอีโคคาราวานทั้งหมดจะถูกนำมาใช้สำหรับมอบชั้นวางหนังสือและอุปกรณ์การเรียนการสอนอื่นๆอีกด้วยครับ
ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้นำหนังสือ ซึ่งเป็นความรู้นี้จะอยู่กับเด็กตลอดไปนะครับนอกจากนั้นท่านยังได้มาร่วมปลูกพืชผักสวนครัวนะครับซึ่งต่อไปเด็กนี่จะต้องดูแลรักษาจะนำมาแปรรูป สู่อาหารกลางวันของนักเรียนนะครับสุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรจะมอบนะครับนอกจาก เกียรติบัตรเล็กน้อยก็ขอเรียนเชิญตัวแทนนะครับรับมอบเกียรติบัตร
แม้จะขับรถทางไกลแต่เชื่อไหมครับว่านิสสันมาร์ชและนิสสันอเมร่าอีโคคาร์คู่ใจคันนี้ประหยัดพลังงานอย่างเหลือเชื่อเพราะเติมน้ำมันแต่ละครั้งยังเหลือตังค์ในกระเป๋าอีกเพียบเลยครับ เอาละครับขอเบรกกิจกรรมไว้ชั่วคราวเพราะตอนนี้ครอบครัวคาราวานของเราหิวหิวกันแล้วสิครับบรรยากาศร้านอาหารที่นี่ก็ใช้ได้เลยครับวิวก็สวยน้ำก็ใสสมกับชื่อร้านวิวสวยน้ำใสจริงๆครับ และตอนนี้ครอบครัวคาราวานของเราก็อยู่กันที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรโบราณสถานที่รวบรวมคุณค่าทางประวัติศาสตร์อย่างยาวนานครับและที่สำคัญเมืองกำแพงเพชรยังถือเป็นเมืองหน้าด่านที่สำคัญของอาณาจักรสุโขทัยอีกด้วยละครับ ด้วยพื้นที่กว่า 2,000 ไร่แห่งนี้ นักท่องเที่ยวสามารถเที่ยวชมโบราณสถานที่สวยงามและขนาดใหญ่มากมาย ทั้งเขตภายในกำแพงเมืองและเขตนอกกำแพงเมืองครับ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมสำหรับวันแรกแล้ว สมาชิกคาราวานของเราก็มุ่งหน้าสู่จังหวัดสุโขทัยเพื่อเช็คอินที่พักในค่ำคืนนี้ที่สุโขทัยเทรเชอร์รีสอร์ทแอนด์สปาครับ สำหรับทริปนี้ตรงกับประเพณีเผาเทียนเล่นไฟสุโขทัยพอดิบพอดีครับ ครอบครัวคาราวานของเราจึงมีโอกาสร่วมสืบสานประเพณีไทยของเรากันอีกด้วยครับ และก่อนออกสตาร์ทกิจกรรมของเช้าวันใหม่ เรามาลองฟังเหตุผลดีๆ ที่ใครๆ ต่างก็เลือกใช้รถยนต์นิสสันอีโคคาร์กันดีกว่าครับ
มาร์ทค่ะ มาสองท่านค่ะ โอเคค่ะ ขับสนุก มันดี <laughs> ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะอาหารการกินหรือการบริการนะ ทีมงานเยี่ยมมากแน่นอนค่ะกำลังว่าจะไปลองซิลฟี่อยู่นะเนี่ย <laughs> จะกระจายข่าว วันนี้ก็กระจายไปหลายรายแล้วค่ะ
อ๋อใช้อัลมาร่ารุ่น VL ครับ มาสองท่านครับ
สองค่ะ
เป็นเส้นทางที่สนุกครับ ไม่น่าเบื่อครับ ทีมงานก็บริการดีครับ ประทับใจหลาย ๆ อย่างครับ ทั้งทีมงานสถานที่กิจกรรมครับ ซึ่งแบ่งเวลาได้ถูกต้องสนุกตลอดการเดินทางครับ แน่นอนเลยครับ ถ้าจองได้ก็จะจองก่อน
มาค่ะ
ครับแน่นอนอยู่แล้วครับต้องให้เพื่อนๆที่สนิทมาก่อนถึงจะบอกแจ้งให้คนอื่นครับผม
ใช้นิสสันมาร์ชค่ะ มาสองท่านค่ะ
ก็คิดว่าสะดวกสบายดีครับ ไม่เสี่ยงปลอดภัยดีครับ ทางไม่อันตรายเลย เหมาะสมมาก
บอกสั้นๆเลยค่ะ คุ้มค่ามากค่ะ คุ้มจริง ๆ เลยค่ะ
เหมือนกับมาฟรี
มาร์ทแล้วก็นาวาร่าครับผมก็2คนครับ ก็อยากให้มีทริปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆ เป็นการขอบคุณลูกค้าที่ ร่วมใช้แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันครอบครัวนิสสันครับ
อเมร่าค่ะ
อเมร่าสองคนตั้งแต่ตื่นสายแล้วมาไม่ทันนะเจ้าหน้าที่เขารอเขาดูแลดีครับ ดูแลดีมาก ก็ขอบคุณที่ได้มาร่วมเที่ยวทริปนี้นะครับ
นิสสันมาร์ช
สาม
ครับผม
ประทับใจเพื่อนร่วมทางแล้วก็ประทับใจ ตำรวจทางหลวงค่ะ
ครอบครัวเล็กๆ3คนมารวมกับครอบครัวใหญ่ๆมันทำให้ชีวิต มีความสุขมากขึ้นอีกเยอะมากเลย จากที่เราคิดว่ากำแพงเพชรไม่น่าจะมีอะไร พอมาเจอจริงเรารู้ว่าโอ้กำแพงเพชรมีอะไรน่าเที่ยวอีกเยอะมากเลย แน่นอนครับผม
ค่ะ
ใช้นิสสันมาร์ชค่ะ
สองคนค่ะ ก็ครั้งแรกค่ะเพิ่งมา แรลลี่ครั้งแรกก็สนุกดีค่ะ ก็เมื่อคืนก็ไปดูการแสดงก็โอเคค่ะไม่เคยได้ดูแบบนี้ค่ะก็ถ้าเขาเชิญก็มาค่ะ
ใช้อามิล่าอยู่ครับผมก็มีความสุขดีครับ แล้วก็สนุกคุ้มค่ามากที่ได้มาร่วมทีมนี้กันนิสสัน ในเรื่องของกิจกรรมการไปดูเผาเทียนเล่นไฟก็ เป็นประสบการณ์ใหม่ครับก็สวยงามมากครับ ก็อยากจะเชิญชวน หลาย ๆ คนให้มาท่องเที่ยวที่จังหวัดสุโขทัยแล้วก็มาดูประเพณีเผาเทียนเล่นไฟของเขาครับว่ามันยิ่งใหญ่ยังไง
ก็อยากค่ะ
<laughs> ถ้าได้รับเลือกอีกก็คงจะมาอีกครับ
ก็วันนี้มากับ นิสสันมาร์ชค่ะ มา3คนแม่ลูกค่ะสนุกมากค่ะทริปนี้ประทับใจทั้งโปรแกรมที่โครงการวางไว้ แล้วก็ประทับใจทั้ง staff นะคะที่ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็มีการ เขาเรียกอะไรบริหารจัดการทีมอย่าง professional มากนะคะ เมื่อวานก็ได้ไป บริจาคหนังสือที่ห้องสมุดที่โรงเรียนเถิน ทางครอบครัวเราก็เตรียม หนังสือมาให้เด็กๆ2กล่องพร้อมกับตุ๊กตาของน้องตะวันบางส่วนนะคะ แล้วก็ ดีค่ะที่ให้เด็กๆได้มาเรียนรู้ ในสังคมที่ตัวเองอาจจะยังไม่เคยพบเจอนะคะ แล้วก็ได้ความบันเทิงด้วย คือเมื่อวานได้ไปดูการแสดงแสงสีเสียง เผาเทียนเล่นไฟสุโขทัย ซึ่งก็เป็นสิ่งที่แม่ก็อยากให้เด็กๆได้มาเห็นด้วยอะค่ะ
และเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว ครอบครัวนิสสันอีโคคาร์ก็ออกเดินทางร่วมทำบุญ และชมความงดงามของเมืองวัดงามนามสุโขทัยแห่งนี้กันแต่เช้าเลยล่ะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณสนามบินสุโขทัยครับ แต่ไม่ใช่ว่าจะขับรถมาแล้วนั่งเครื่องบินกลับกันเองนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น แต่เราจะมาเยี่ยมชมโครงการเกษตรอินทรีย์กว่า 400 ไร่ ทั้งนาข้าว แปลงผัก และสวนผลไม้ในพื้นที่ของสนามบินสุโขทัยแห่งนี้ครับ ที่โครงการเกษตรอินทรีย์แห่งนี้ริเริ่มจากเจตนารมณ์ของนายแพทย์ปราเสริฐและคุณวัลลีปราสาททองโอสถ ผู้พลิกฟื้นทุ่งโล่งให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งเป็นมิตรต่อผู้ผลิต ผู้บริโภคและสภาพแวดล้อมอีกด้วยครับ เริ่มต้นด้วยการปลูกข้าวไม่ใช้สารเคมีในพื้นที่ 3 ไร่เมื่อปีพุทธศักราช 2542 แล้วค่อยๆขยายเป็นแปลงนามากกว่า 200 ไร่ในอีก 6 ปีถัดมา และก้าวสู่ระบบเกษตรอินทรีย์อย่างเต็มรูปแบบในปีพุทธศักราช 2549 ภายใต้ชื่อโครงการเกษตรอินทรีย์สนามบินสุโขทัย ผลิตผลปลอดสารพิษในพื้นที่แห่งนี้ได้รับการใส่ใจในทุกขั้นตอน เพื่อผลผลิตชั้นเยี่ยมสำหรับการบริโภคเพื่อสุขภาพด้วยครับ
ใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออกก็มีทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อย
และก่อนจากกันบริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง เพราะในทริปนี้นะครับ นอกจากครอบครัวคาราวานได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมสร้างสรรค์แล้ว ยังหอบของรางวัลเต็มไม้เต็มมือกลับบ้านกันอีกเพียบเลยครับ
เหนือ
มีภูเขาสลับซับซ้อนแนวตั้งแนวนอนและป่าไม้
และทางใต
เต็มไปด้วยทะเลที่สวยหาดทรายเรียงรายฟังเสียงคลื่นที่อ่อนหวานทอดปราสาทหินและเครื่องปั้นดินเผาแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านอู่ข้าวอู่น้ำแหล่งโบราณ
้ ทางอีสาน และภาคกลา ง
อยากได้ยืนเลยครับนายแบบครับ เสน้องไม่อยากได้ยืนเลยครับ มีเลขอะไรครับ เลข6เลข6มาเลขลุ้นก็ได้ครับมา ไปไหน ไปมุมนี้เหนื่อยเนี่ย
ใจ นั้นรอเธอและคอยฉัน
และนี่คือความสุขที่เกิดขึ้นตลอดการเดินทางของกิจกรรมนิสสันอีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ปีที่ 2 ในทริปเมืองวัดงามนามสุโขทัย ความสุขและความอบอุ่นไม่ได้มีเพียงแค่นี้ โปรดติดตามต่อในทริปต่อไปครับ
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มันพร้อมกับความจริงใจ นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปจากมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน